สวัสดีครับ มากินข้าวเช้ากับข้าวกลางวันรวมกันครับ แต่ข้าวเช้ากินไปนิดนึงแต่ยังไม่อิ่มครับ อยากกินน้ำพริกผักต้มครับ อันนี้พริกมะนาวครับตำกับน้องๆครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากกินนะ อันนี้กับข้าวที่อยากกินนะ ไม่ใช่กับข้าวดีอะไรมาก อันนี้เป็นผัดพริกหยวกหมูชิ้นครับ แต่ละอย่างที่ชอบกินหมดเลย และที่ผมชอบกินมากที่สุดนะครับ อันนี้เลยครับ ผักต้ม มีถั่วพูต้ม แล้วก็บวบต้ม มะเขือเปราะต้ม แล้วก็มะเขือม่วงที่เป็นสียาวๆนะครับ แล้วก็ที่เป็นยาวๆ แล้วก็มีกระเจี๊ยบ อร่อยมากครับน้ำพริกเผ็ดมาก อยากกินครับ กินข้าวพวกหมูเนื้อไก่ มันก็อร่อยอีกแบบนะ แต่ผมว่า มันอร่อยสู้พวกน้ำพริกผักต้ม แล้วก็อะไรแบบนี้ไม่ได้อะชอบกินครับ อร่อยมาก อือหือข้าวสิบดาวนี่กับข้าวมื้อนี้ผมให้สิบดาวเลยครับ เพราะว่าชอบกินพริกหยวกผัดใส่หมูนี่ก็ชอบกินครับ เพราะว่าซื้อมาทิ้งไว้ในครัวเพราะครัวผัดไว้เลยกินเลยครับ เจอของโปรดพอดี อือหือแจ่มแจ่มกับข้าวที่อร่อย ไม่จำเป็นนะครับ ต้องเป็นกับข้าวที่แบบดีมาก ต้องเป็นแบบเป็ดปักกิ่งหรือว่าไก่ อะไรที่มันแพงๆว่าอะไรที่มันธรรมดาธรรมดาแบบเนี้ย กินอร่อยแล้วก็ happy มีความสุขกว่า แล้วก็ประหยัดด้วย ยุคนี้ทุกคนประหยัดครับ อะไรที่ประหยัดได้ก็ควรประหยัด จริงๆไม่ได้ประหยัดอะไรหรอกจน ไม่มีอะไรหรอกครับ จน อันนี้กระเจี๊ยบครับ อันนี้ก็อร่อยครับ ซึ่งต้มปุ๊บหมดก่อนเลยกระเจี๊ยบเนี่ย มันจะลื่นๆนิดนึง ใครมากินน้ำพริกนะ ที่แล้วติดใจแน่นอนครับคำใหญ่ๆแจ่มๆแจ่มว้าวเลยครับ อือหืออร่อยอย่าบอกใครนะครับ บอกใครไม่ได้ครับ ถ้าบอกคนอื่นรู้ อันนี้ไม่ได้ทำขายนะครับทำกินที่นี่แหละครับ กินเอง อืมอร่อยจุงเบย อร่อยจุงเบย ถ้าชอบคลิปที่ผมทำยังไงก็ฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ ยังไงฝากเอาไว้เท่านี้นะครับ กับข้าวอร่อยๆฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ